ทำนายฝันและเลขมงคลโชคลาภ ฝันเห็นสิงโต ถ้าคุณฝันเห็นสิงโต เห็นราชสีห์เจ้าป่า ทำนายได้ว่าคุณจะได้รับข่าวดีที่เป็นมงคล มีการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน การงานประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าในอาชีพที่ทำอยู่ และการงานในตอนนี้คุณต้องขยันทุ่มเทให้มาก บริวารลูกน้องจะให้ความเคารพมากขึ้น จะมีผู้สูงอายุนำของกำนัลมาให้ กิจการค้าขายจะได้รับชื่อเสียงและผลกำไรอย่างงาม คุณจะมีโชคอยู่ทางทิศใต้ มาจากคนผิวสองสี ช่วงนี้คุณควรตักบาตรฟังธรรมบ้าง มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเงินขาดมือได้อยู่ตลอดเวลา ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินให้ดี ประหยัดได้ก็ควรประหยัดไปก่อนค่ะ เลขมงคลโชคลาภ ได้แก่ สี่เก้า สามเก้า เจ็ดเก้า สามสี่เก้า เจ็ดสามเก้า และ เจ็ดเก้าสี่